พระราชินีทรงนำทีมเฉือนชัยเรสสุดท้าย นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์กลางทะเลอันดามัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ 28HB News วันนี้ผมพาคุณผู้ชมบุกตรงจากสนามแข่งเรือใบระดับโลก มาพร้อมข่าวพระราชสำนักที่ทั้งยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าอย่างที่สุดครับ เมื่อวานนี้เวลา 10 นาฬิกา 25 นาที ณ ทะเลกะตะ จังหวัดภูเก็ต สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตาครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 ในนามทีมเรือใบ วายุ รุ่น IRC Zero หมายเลข THA72 และวันนี้คือรอบชิงชนะเลิศ บทบาทของพระองค์ท่านไม่ใช่แค่ผู้ร่วมแข่งขันธรรมดา แต่ทรงทำหน้าที่ navigator นักวางกลยุทธ์ประจำเรือ ด้วยพระปรีชาสามารถด้านการบินที่ล้ำลึก ทรงคำนวณทิศทางลมที่เปลี่ยนทุกเสี้ยววินาทีได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกีฬาที่ต้องอ่านลมให้ขาด ก่อนจะสั่งหมุนใบเรือให้พุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุด และผลคือ เรือวายุเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งในเรสที่ 8 แม้รวมคะแนนทั้ง 8 เรสจะได้อันดับ 2 แต่ผลงานของทีมวันนี้คือความงดงามระดับตำนานครับ การแข่งขันปีนี้ยิ่งใหญ่สุดๆ มีนักกีฬาเรือใบกว่า 365 คน จากหลายประเทศทั่วโลก ทั้งออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สวีเดน เบลเยียม จีน เยอรมนี สิงคโปร์ มาเลเซีย ฝรั่งเศส อื่น ๆ พร้อมเรือเข้าร่วมกว่า 120 ลำทั่วสนามอันดามัน เมื่อจบการแข่งขัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จกลับสู่ชายหาดกะตะ โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรอรับเสด็จด้วยพระเมตตา และได้พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้คณะนักกีฬาเรือใบ THA72 และทีมงานภูเก็ตคิงส์คัพริกาตาร่วมฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกัน ถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของวงการกีฬาเรือใบไทยครับ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนจากราชสำนัก และเหตุการณ์สำคัญทั่วไทย นี่คือ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ